ไปเดี๋ยวสุ่มครั้งแรกก่อน หนึ่งฮะ ทีครั้งแรกมาดูกันว่าสิบกล่องเราจะได้กี่ดอกนะน้อง โอเคครับ เปิดทีละสองกล่องนะครับ ทีละสองกล่องโอเคสองกล่องแรกไป สองกล่องแรก สองกล่องแรกสองกล่องแรกสองกล่องแรกได้กี่ดอกขออนุญาตหลับตาเอามือ สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะน้องๆเผื่อมีกิจกรรมใหม่ rov อะไรมาอัปเดตนะ ก็จะได้รู้นะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้มีร้านค้าพเนจรวันแม่ครับผม การันตี skin ในหนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองนะครับเขาบอกว่าจะการันตี การันตีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่ดวงนะน้องๆแต่ส่วนใหญ่อะมันจะออกฝั่งขวานะสิ มาพร้อมกับดอกมะลิด้วยนะเพื่อแลกรางวัลในร้านค้านะเห็นไหมพี่ว่าแล้วดอกไอ้ดอกไม้อะมันต้องเก็บเอาไว้แลกของได้น้องๆ กิจกรรมเริ่มต้นวันนี้วันที่สิบสิงหาสองห้าหกห้าครับผม ถึงวันที่สิบสี่ ก็มีเวลาประมาณสี่วันนะน้องๆสองห้าหกห้าเออไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยปะ อืม หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูนะพี่จะมาเล่นเป็นแนวทางนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามี skin อะไรบ้างก่อนที่เราจะมาเล่นกิจกรรมนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดู
A losing battle.
ก็มี skin ของ โยเอะ เป็น skin ระดับ heroic นะ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเลย skin นี้ อืมการันตีร้อยสี่สิบนะถือว่าแพงพี่ว่าไม่เป็นไรไปดูอีก skin หนึ่ง
Doesn't scare me.
อีก skin หนึ่งนะน้องๆเป็น skin ของเวเรส limited สีเขียว อ่ะเป็น skin ที่เขาแบบ ของ rov แล้วชอบมาแจกฟรีนะ <laughs> คือฝั่งขวาเนี่ยก็มีสอง skin นี้เนาะ เป็น skin ของโยเอะและ skin ของ <laughs> นั่นแหละของเวเรสสอง skin นี้พี่ว่าถ้ามันการันตีในหนึ่งร้อยสี่สิบพี่ว่าไม่คุ้มนะแต่พี่มีแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายบ้าง
The blizzard.
อ่าเป็น skin ซินเนเทียนะน้องๆช่วงนี้ซินเนเทียกำลังมาเลยนะมาใน Valor Pass ด้วยซีซั่นนี้นะ แต่ว่า skin นี้เป็น skin ระดับ Legend นะน้องๆนะ เออเป็น skin น้ำแข็งนั่นเองเรียกง่ายๆแล้วกันเป็น skin น้ำแข็งอันนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่ง skin
My way.
โอเคครับผม อันนี้อีกหนึ่ง skin นะฮะ ทางฝั่งซ้ายนะเป็น skin ของเด็กตรานั่นเองอันนี้เป็น limited สีส้มนะ ก็เป็น skin น้ำแข็งเหมือนกันนะ อืมอันนี้พี่ยังไม่มีเนาะแต่เซนิเทียเมื่อกี้มีละสรุปว่ากิจกรรมเนี่ย พี่มีทั้งหมดสาม skin แล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นเป็นแนวทางให้ดูปะ มาโอเคน้องๆ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะ เออ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยพี่มีทั้งหมดสาม skin ละ คือจะบอกว่า <laughs> มันไม่คุ้มเลยอ่ะ ถ้าการันตีในร้อยสี่สิบอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทางด้านฝั่งขวาเนี่ย พี่มีแล้วสอง skin เลย ฝั่งซ้ายพี่ก็มีหนึ่ง skin ละ โอเค เรามาดูอักขระอัญเชิญกัน มาดูวิธีการขูดนะ เออ เมื่อกี้พี่ลองมาดูแล้วล่ะ วันนี้วันที่สิบเนาะสิบสิงหา แต่ว่ามันไม่มีเลยอ่ะ มันมีแบบสามสิบเอ็ดกรกฎาแล้วก็มียี่สิบแปดกรกฎาเห็นปะ หลังข้างบนก็เป็นห้าถึงเก้าเนาะ มันไม่มีเลย โอเค แต่เขาบอกว่ามันจะการันตีในหนึ่งร้อยสี่สิบ พี่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> ปกตินะ ถ้าว่าร้อยหนึ่งแล้วมันก็มันก็ยังแพงอยู่นะ แต่ว่าเป็นแนวทางนะ โอเคไหม แล้วก็มีทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ <laughs> โอเค ถ้ามันแบบสุ่มแบบไม่กี่ทีแล้วมันลงฝั่งซ้าย มันก็คุ้มไง แต่ถ้ามันลงฝั่งขวาเนี่ย คือพี่มีแล้วสอง skin แล้วก็เอฟเฟกต์เห็นไหมเอฟเฟกต์ก็เป็นเอฟเฟกต์เจ็ดวันนะน้องๆนะ ไม่มีแบบไม่มีถาวรนะ เป็นแล้วก็มีดอกกุหลาบ เฮ้ย ดอกมะลิ <laughs> ดูยังไงเป็นดอกกุหลาบวะ ดอกสีขาว มีแบบสามดอก สามดอก สองดอก สองดอก หนึ่งดอก ไปเดี๋ยวสุ่มครั้งแรกก่อน หนึ่งฮะ ทีครั้งแรกหนึ่งนะ โอ้โห ไปสุ่มกี่ครั้งนี่ ได้เอฟเฟกต์ว้ามา เจ็ดวัน ครั้งที่สองเสียห้าแล้วนะน้องๆ ไป สุ่มสักหกไหม ครึ่งหนึ่ง ดวงมีก็มีไม่มีก็ไม่มี เออ โอเค ได้ดอกมะลิมาอีกหนึ่งดอกนะจ๊ะ อ๋อ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูปอง ครั้งที่สอง ห้าคูปอง ครั้งที่สามก็ห้าคูปองนะน้องๆ โอเค ครั้งที่สาม ห้าคูปอง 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 ปึ๊บ โอ้โห ได้มาอีกสองดอก เออ อย่างละห้าเว้ย เอาละ ครั้งที่ ครั้งที่สี่ หกคูปอง ไป หกคูปอง หกคูปอง skin ไหม skin ไหม โอ้โห หกคูปองได้มาอีกดอกหนึ่งน้องๆ โอเคครับ อืม ส่งไปกี่ครั้งละ ถึงหกยัง อืม ไป ไป อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าป่ะ ครั้งที่ห้าก็ยังเก้า โอ้ ได้มาอีกหนึ่งดอก โอเค อืม น่าจะเป็นครั้งที่หกอะป่ะ โดนไป ดูไปเครื่องหมายถูกอีกอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครั้งที่หกก็ยังเก้าอยู่ไป เก้าครับผม ได้อะไร อุ๊บ โอ้โห ได้ทีละดอก อืม เฮ้ย ก็ยังเสียเก้าอยู่นะ ก็ยังโดนแบบเบาๆอยู่ ไป ไปต่อ ไปต่อ แถมให้น่าจะครั้งที่เจ็ดแล้วนะ ครั้งที่เจ็ด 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 โอ้โห ได้สามดอก เออ อันนี้คุ้มหน่อย เฮ้ย มันก็ยังเสียทีละเก้าอยู่ว่ะ อืม มีสิทธินะ มีสิทธินะ ไป น่าจะเกินหกแล้วน้องๆ เกินหก โอ้โห รองเท้านี่ไม่คุ้มเลย เฮ้ย สิบเก้าแล้วว่ะ พอดีกว่า <laughs> เริ่มจะแพงแล้วน้องๆ ส่งไปกี่ครั้งละ อืม สิบเก้าแล้วหรอ ตอนนี้มันก็เหลือกี่ดอกเนี่ย เหลือสองดอก สามดอกใช่ไหม อืม ไปอีกทีก็ได้ว่ะ สิบเก้าป่ะ ไป กี่ครั้งเราก็ไม่รู้ ฮึบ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  สองดอก เฮ้ย ก็ยังสิบเก้าอยู่อ่ะ อืม สิบเก้า สามดอกนะ อ่ะ โอเค โอเค ไปอีกดอก อีกครั้งสุดท้ายแล้วนะน้องๆ ครั้งสุดท้ายจริงๆ ไป ไม่รู้สุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ ตอนแรกว่าจะหกครั้งนะ ขออนุญาตครั้งท้ายเอามือปิด เอามือปิด หลับตา ปึ๊บ น้องๆ ไม่ต้องหัวเราะ เห็นก่อนพี่นะ พี่ค่อยๆแง้มดูหน่อย ได้อะไรวะ อืบ อืบ ดอกไม้ไหม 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 ดอกไม้ โอ้โห ตามคาดแหละน้องๆ ดอกไม้สามดอก คราวนี้จะเสียสี่สิบเก้าละ พี่ไม่เอาละ เพราะว่า อืม มันจะเท่ากับเมื่อกี้นี้ที่มันการันตีสี่สิบเก้าใช่ไหม คือยังไงก็ต้องลงอันนี้แน่นอนอ่ะ มันไม่ลงฝั่งนี้หรอก ถ้าลงฝั่งนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะเว้ย หรือว่าน้องๆอยากจะให้ลุ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ อ่ะ เอามา เอาไง เอาไง โอเค ก็ได้ ก็ได้ เพื่อน้องๆนะ กดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยกันนะ สี่สิบเก้า คูปองครั้งนี้ ว่าจะได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ต่อไม่กล้าเล่นอีก โอเค ต้องบอกว่าไม่มีคนสนับสนุนนะ น้องๆเป็นคนสนับสนุนคลิปพี่ได้นะ โอเคครับผม ไปครั้งสุดท้ายก็ได้ปะ สี่สิบเก้า นะ อืม อืม อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย ขออนุญาตเอามือปิดหลับตา ขวาแน่นอนใช่ไหม โอ้ย ออกอะไร มือปิดอยู่ ค่อยๆแง้มมา ค่อยๆแง้มมา ซ้ายหรือขวาน้องๆ ซ้ายหรือขวา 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 กูว่าขวาแน่นอน อึ๊บ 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 โอ้โห ว่าแล้ว เห็นปะล่ะ ขวา คือสิ่งที่เรากลัวมันก็คือออกจริงๆอ่ะ มันก็เป็นขวาจริงๆอ่ะน้องๆ คือครั้งสุดท้ายนะจะเสีย สามร้อยเก้าสิบเก้า ไง คือกิจกรรมนี้แม่งคำนวณแบบ เขาบอกว่าจะการันตีใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหม อืม ก็ถ้าหมดที่พี่สุ่มมามัน หนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองใช่ป่ะ แล้วก็บวกกับอันนี้อีก สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะอยู่ประมาณ อืม ตีไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ป่ะ ไม่ใช่ว่ะ ห้าร้อยห้าสิบ นะ หมดกระดาน ใช่ เพราะว่านี่มันก็ สี่ร้อย แล้ว เมื่อกี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ เนาะ หมด หมดกระดาน โอเคไหม โอเคครับ กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะน้องๆ เดี๋ยวพี่พาพาไปดูนะ มันซ้ำอยู่แล้ว พี่ก็จะเปลี่ยนเป็นคัมภีร์ขั้นสูงไง <laughs> ไปรับกันหน่อย อ่ะโอเค ก่อนจะไปไปดูกล่องกันนะ มีอีกหนึ่งกิจกรรม กล่องดอกมะลิวันแม่เพียงเก้าคูปอง ลุ้นดอกมะลิสูงสุดถึงหนึ่งร้อยชิ้นเลยนะ สะสมเพื่อนำไปแลกของรางวัลหน้าร้านค้ามากมาย สะสมได้ถึงวันที่ วันนี้วันที่สิบถึงวันที่สิบสี่เนาะ มีเวลา สี่วันน้องๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปไปลองดูสักหน่อย ปั๊บ อืม ก็เป็นแบบนี้เลยน้องๆ เปิดเพื่อลุ้นดอกมะลิหนึ่งถึงหนึ่งร้อยชิ้น เห็นไหมชิ้นส่วนฮีโร่ แล้วก็ชิ้นส่วน skin ดอกมะลิห้าสิบดอกถึงหนึ่งร้อยมีโอกาสออกศูนย์จุดฟังดีๆนะ มันไม่ใช่ออกทุกกล่องนะหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยถึงเราก็ห้าสิบสามสิบเนี่ย เนี่ยดูเด็กห้าสิบชิ้นถึงหนึ่งร้อยอ่ะ มีโอกาสออกแค่ศูนย์จุด หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ดอกมะลิหนึ่งถึงสามสิบชิ้นน่ะ โอ้โห ก็มีโอกาสอยู่นะ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าชิ้นส่วนฮีโร่สี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซื้อได้สูงสุดทั้งหมด สามสิบกล่องนะน้องๆ เขาจำกัดสามสิบกล่องจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเนาะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเป็นแนวทางสัก กี่กล่องดี กี่กล่องดีเอ่ย สักสิบกล่องแล้วกันน้องๆเก้าสิบสิบกล่องโอ้โห โอ เคนะ เป็นแนวทางนะน้องๆ ไป ปุ๊บ อืม อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ ไม่มีคนสนับสนุนนะน้องๆ ถ้าวันไหนไม่มีตังก็เห็นพี่หายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ก็แสดงว่าไม่มีตังทำคลิปนะน้องๆนะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่คลังเนาะ ไปดูกันปึ๊บ จึ๊บ เห็นไหมของที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ย ปั๊บ ก็คือพี่บอกแล้วว่าพี่มีแล้วใช่ไหมสอง skin น่ะ <laughs> นี่แหละ ก็มันเลือกไม่ได้แล้ว ถ้ากดพวกนี้มันก็กลายเป็นเพชรใช่ไหมก็ต้องกดเป็นคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ดีนะ ก็คือเสียไป ร้อยสี่สิบแต่ก็ได้ดอกกุหลาบมาแหละ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ดอกกุหลาบมา เอ้ย ตบปาก ตบปากดอกกุหลาบอะไร ดอกมะลิวันแม่ เออ รับมา คัมภีร์ขั้นสูง ไม่เป็นไร คิดว่า มาเล่นให้น้องๆดูนะ โอเคครับ เราเพิ่งมาได้นี่ละน้องๆ อยู่ไหนวะ กล่องมะลิ กล่องมะลิวันแม่ โอเค สิบกล่อง โอเคนะจะเปิดทีละสองกล่อง มาดูกันว่าสิบกล่องเราจะได้กี่ดอกนะน้อง โอเคครับ เปิดทีละสองกล่องนะครับ ทีละสองกล่อง โอเค สองกล่องแรก ไป สองกล่องแรก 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 สองกล่องแรกได้กี่ดอก ขออนุญาตหลับตาเอามือปิดปุ๊บ โอ้โห น้องๆเห็นแล้ว ค่อยๆแง้มาดูหน่อย โอ้โห มันไม่ได้ได้ดอกกุหลาบทุกอันนะจ๊ะ โอ้โห ได้มาหนึ่งดอก <laughs> <laughs> เอ้ย มันก็มีโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้นะ เห็นไหม เห็นไหมที่เขาบอกกันอะ โอกาสที่จะได้ดอกมะลิ หนึ่งถึงสามสิบ ชิ้นมี ห้าสิบเอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ครึ่งๆแหละพี่ว่า แต่มาลุ้นดีกว่าว่ามันจะมีออกมากกว่าหนึ่งดอกหรือเปล่านะ โอเคครับ ไปอีกสองกล่อง ไปอีกสองกล่อง อีกสองกล่อง อีกสองกล่อง เออลุ้น ลุ้น เออคือได้กี่ดอก หรือว่าได้อะไรเขาก็แง้ม โอ้โห ได้มาสามดอก อือหือ สองกล่องได้มาสาม โอเค โอเค ไปอีกสองกล่อง ก็รวมเป็นสี่แล้วเนาะ ได้มาสี่ดอกแล้ว ไปอีกสองกล่อง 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 อุ๊บ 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 โบะ โอ้โห ค่อยๆแง้ม โอ้โห รอบนี้ไม่ได้สักดอกเลย โอเคฮะ ไปอีกสองกล่อง <laughs> ไปอีกสอง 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 ฮึบ หลับตาหน่อยดีกว่าลุ้น อึ๊บ ไม่ต้องขำ โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งดอก ก็รวมเป็นกี่ดอกแล้วน้อง ห้าดอกนะ ตอนนี้ได้ห้าดอกแล้ว ไปอีกสองกล่อง สองกล่องสุดท้าย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ สองกล่องสุดท้าย ขออนุญาตหลับตามือปิด โชะ โอ้ แง้มแง้มหน่อย แง้มแง้ม หุ้ย ได้ห้าดอก เอ้ย อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มห้าดอก อันนี้คุ้ม ก็ได้ทั้งหมด สิบกล่อง <laughs> สิบกล่องก็ได้มาสิบดอก ก็เก้าสิบ เก้าสิบนะน้องๆ เก้าสิบคูปอง เก้าสิบคูปองก็ได้มา นั่นแหละ โอ้โห นี่ อย่าลืมนะ ไปเล่นเติมคูปองเข้ามาแล้วอย่าลืมไปเล่นนะ ครบสองรอบนี่ โอ้โห ได้อีโมจิมา เออ ถาวรนะ ปุ๊บ อืม ก็ดูน่ารักดี เออ ดูดิกระพือปีกด้วย โอเค สรุปนะ เมื่อกี้เนี้ย พี่เล่นร้านค้าพเนจรไป เดี๋ยวน้องๆก็ชอบถามว่าเหมือนตอนนั้นที่เป็ดเป็ดมา พี่ได้มาจากไหนอ่ะ พี่ต่อได้เป็ดมาจากไหนครับ อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ แล้วก็มันมีกิจกรรมอันนี้ด้วย ที่มันเพิ่งเข้ามา ที่พี่ได้ดอกดอก อ่า ดอกมะลิอ่ะ น้องๆเสียเวลาดูนิดนึงนะ จะได้แบบ ได้สาระนิดนึงเนี่ย ที่ที่พี่เล่นนะ ไอ้กิจกรรม เนี่ย รัติการเนี่ย พี่ได้มากี่ดอกวะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อืม อืม พี่ได้มาทั้งหมด อืม แปดดอก เออ กิจกรรมนี้เสียไป สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองได้มาแปดดอก เออ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูยอดรวมเลยว่าว่าเราได้ได้เท่าไหร่เนาะ จะได้สรุปเอาเลยปึ๊บ มาดูที่ร้านค้านะน้องๆ ดอกไม้เอาไว้แลกตรงนี้นะ นี่ลงมาแลกแลกเปลี่ยน โห ตอนนี้พี่ได้มา สามสิบสองดอกแล้วครับผม ได้จากนู้นมาแปดดอกใช่ไหม เมื่อกี้นี้เปิดกล่องไปได้มาสิบใช่ไหม โหร้านค้าพเนจรอ่ะ คุ้มอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย สิบสิบสิบดอกเฮ้ยเมื่อกี้ร้านค้าพเนจรได้มาเยอะอยู่ เออ ร้านค้าพเนจรร้านค้าพิเศษอ่ะ โอ้เนี่ยได้มาจากนี่หนึ่งสองหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อู้ วันนี้ก็ได้มายี่สิบสี่ใช่ป่ะ ถูกละได้มายี่สิบสี่กับเมื่อกี้นี้กับอีกแปดก็รวมทั้งหมดได้สามสิบสองเนาะค่อยๆเก็บกันไปนะน้องๆน้องๆคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะเอออันนี้อาจจะดูไม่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 ออกนะ เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกอันนึงดีกว่า เพราะว่าอีกอีกไอดีหนึ่งมันมันไม่มีไม่มีเลยไงแต่ว่าดูคร่าวๆนะเฮ้ยแต่จริงๆพี่ save ไว้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่จะบอกให้ว่าอะไรเท่าไหร่มั้ง ไม่เป็นไรพี่เข้ามาให้ดู ไอ ดี นี้ดีกว่านะเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มี skin เลยไงจะได้รู้ไงว่ามันอะไรเท่าไหร่มั่ง อ่ะมาดูที่ skin ญี่ปุ่นนี้นะจะได้สามสามตัวนะก็เหมือนแบบซื้อถูกกว่าเนาะเพราะว่าสาม skin เนี้ย skin ญี่ปุ่นมันจะร้อยสิบร้อยห้าสิบ ร้อยสิบใช่ไหมสามอันนี้รวมกันก็จะประมาณ อืม สี่สองร้อยประมาณสามร้อยห้าสิบฮะแต่ถ้าแลกสามอันนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าถูกกว่าเกือบร้อยดอกเลย แล้วก็ถ้าอยากได้กรอบ C Valor Pass Season สิบสองก็จะสองร้อยห้าสิบเห็นไหม ก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ยแต่มันหมดหมดที่เท่าไหร่เนี่ยแลกได้วันถึงวันที่เท่าไหร่วะ อืมเนี่ยระยะเวลากิจกรรมวันที่สิบ โอ้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดน้องๆยังมีเวลาเก็บไปเรื่อยๆนะ ดอกมะลิมันน่าจะ น่าจะมีอายุของมันอะเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้แตะดูตัวตัวหลักพี่ว่ะ เออเดี๋ยวค่อยไปไปดูอีกรอบแล้วกันนะ เรามาดูกันก่อน skin ลอเรียวนะ e stream จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบ โห skin Miracle ของลอเรียวจะอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าไอริซากุระ อันนี้ ultimate เนาะอันนี้ก็เป็น ultimate โห e stream นี่แบบ เฮ้ย คือ คือ e stream นี่โคตรคุ้มนะร้อยห้าสิบอะจริงๆเป็น skin ที่ถือว่าคุ้มแต่นี่แม่ง ultimate มันร้อยสามสิบห้า <laughs> ตลกดีเพิ่มอีกเพิ่มอีกนิดหน่อยเองแล้วก็ไอริร้อยสิบ มิโกอารัมร้อยสิบนะ แคเฟนี่เชอรี่บัสซัมก็ร้อยสิบนี่เดียน่าร้อยสิบไอพวกนี้เป็นไอพวกนี้เป็นอันนี้เป็น skin Valor Pass อันนี้เป็น skin ultimate ultimate ร้อยสิบ ultimate ถือว่าแพงเนาะแล้วก็ skin ของอิลูเมียเนาะ skin วาเลนไทน์เก้าสิบห้า โห skin เวียดนามเจ็ดสิบห้า skin เด็กซ์ตร้า limited สีส้มเจ็ดสิบห้า skin เออ ซินเนเทีย อันนี้รีรีเจนเออไม่ใช่อันนี้รีเออเออนี้รีเจนรีเจนเจ็ดสิบห้าแล้วก็ฮีโร่วันแม่ห้าสิบห้าเนาะมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยมีลูอี้ อาร์ โอ อี โยเอ อารัม อายาแล้วก็มี อารัมว่ะถูกละโอ้อิลูเมียเอออ่านผิดขออภัยโอ้ย skin ซันก็อดไลท์ อืม อ๋ออ่านผิดอีกแล้ว of Sunlight ของอิลูเมียห้าสิบห้าของเตียวเซียนเวเลพาร์ห้าสิบห้าน้องๆ โห skin เมโลดี้ห้าสิบห้า โหคาเฟนี่อันเนี้ย อันเนี้ย rare นะห้าสิบห้า โห อันนี้ของลินดิส legend ห้าสิบห้า โหบัตเตอร์ไฟสามสิบอันนี้ legend นะโหอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย skin เหรอ อันนี้น่าจะเป็น skin นี่ไม่ใช่ตัวละครนะนี่ skin โห heroic ยังยี่สิบห้าดอกเลยอะ โยเอะยี่สิบห้าดอก heroic เอออันนี้น้อยสุดเลยนะ skin เป็นของเวเลสเนาะ ไอในกิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยที่เล่นไปอ่ะร้อยสี่สิบอันนี้สิบห้าดอก แล้วก็ลูกแก้วห้าดอก คัมภีร์ขั้นสูงแลกได้สามครั้งได้ห้าดอกก็ได้ห้าคัมภีร์เนาะ ประมาณนี้นะน้องๆ โอเคนะเดี๋ยวไปดูกันว่าดอกกุหลาบอ่ะมันสามารถอยู่ได้กี่วันเดี๋ยวต้องไปดูไอดีหลักพี่เนาะโอเคครับไปดูกัน เออก็สรุปว่าพี่เสียไปน่าจะประมาณร้อยสี่สิบเนาะได้มาทั้งหมด สิบสามดอก ใช่ป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เว้ยไม่ใช่ได้มาสิบสี่ดอกคือมันการันตีแน่นอนถ้าเรามาเล่นร้านค้าพเนจรนะได้สิบสี่ดอกแล้วเราก็จะได้ได้ skin ด้วยเนาะก็ถือว่าโอเคนะแล้วยังมีลุ้นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่ก็แล้วแต่ดวงเนาะ แล้วเราก็เอามาเก็บแลกของได้นะ ดอกไม้นี่มันมีอายุกี่วันวะสรุปไปดูกันหน่อย โอเคน้องๆข้อสรุปของมันก็คือดอกไม้มีอายุนะครับ ดอกไม้มีอายุอยู่ได้ห้าสิบสองวันครับผมกดใช้ปุ๊บ เป็นไงกดใช้ไม่ได้เราต้องไปแลกที่ร้านค้าเมื่อกี้นี้นะโอเค สรุปว่ากิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูกิจกรรมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะสบายสบายสไตล์เราครับผมวันนี้ก็พยายามจะไม่บ่นแล้วกันพยายามให้กำลังใจตัวเองนะ ใครที่คิดว่าอันไหนมัน ยาวไปก็กดกรอได้นะครับแล้วก็คนไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับผมโอเคนะถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องดูไปดูคลิปอื่นนะครับ <laughs> โอเค หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเล่นกิจกรรมนะครับน้องๆ อืมโอเคครับ <laughs> ไม่ไม่อยากถอนหายใจอะจะสู้ต่อไปนะน้องๆพี่ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์พี่ก็ขออภัยนะบางทีเรารู้สึกว่าแบบ ยังไม่พร้อมที่จะตอบคอมเมนต์ใครอะไรมึงเงี้ยพี่ก็ขออภัยนะแต่พี่รับรองว่าพี่ต้องไปตอบคอมเมนต์น้องๆทุกคนแน่นอนถ้าน้องๆตอบมาทักทายพี่มาดีนะพี่ก็จะตอบดีๆนะถ้าใครอะไรมาไม่ดีพี่ก็จะไม่ด่าแล้วกันพี่ก็กดรายงานไปแล้วกันนะครับเนาะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูกันก็แค่นั้นเองนะจ๊ะโอเค ดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องๆตั้งใจเรียนเกมเอาไว้ที่หลังนะครับตั้งใจเรียนก่อนทำการบงการบ้านให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาเล่นเกมนะฮะรู้เปล่ารับผิดชอบงานที่ครูให้ทำนะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของคุณครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะน้องๆอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับเพื่อที่ช่องเล็กๆนี่จะได้เติบโตสักวันหนึ่งเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกัน โควิดยังไม่ไปไหน พี่ก็พูดทุกคลิปแหละ ดูแลสุขภาพให้ดี ใส่แมสจะไปไหน อยากกินอะไรที่มันคนเยอะๆนะ กลับมากินที่บ้าน แล้วก็กลับมาบ้านก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ หรือว่าไปสนงไปรษณีย์ส่งของอะไรมา น้องๆก็ฉีด ฉีด ฉีดกล่องก่อนนะ เออ เราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างเนาะ พี่เป็นห่วงน้องๆทุกคน ทุกคนคือครอบครัวทุกคน ไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับผม เพราะฉะนั้นคนในครอบครัวพี่ต้องปลอดภัยทุกคน พี่เป็นห่วงทุกคน บาย แถมนิดนึง อย่าลืมนะ กิจกรรมนี้หมดวันนี้แล้วนะ วันที่สิบนะ รีบเติมเข้ามา เผื่อลุ้น skin เนาะ โอเค พี่ก็มาลุ้นหน่อย เมื่อกี้ก็เติมเข้าไปเนาะ กิจกรรม <laughs> ก็ได้ตั๋วมา อู้ เท่าเดิมอะ เจ็ดอัน มาลองลุ้นกันต่อมา เดินไป ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ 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 แหม มันล็อกอยู่แล้วนะ มันไม่ลงช่องที่มันแบบเป็น skin หรอก เออ สุ่มไป อย่างน้อยก็ อึ๊บ อ่า กดไป ไปเร็วๆ หนึ่ง สอง เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ ได้เพชร เอาไปต่อ ปึ๊บ สี่ หนึ่ง อู้หู สอง สาม โอ้โห โอ้โห ครบรอบอีกแล้วอ่ะเนี่ย เฮ้ย เติมสามร้อยนี่ก็ครบรอบ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง สอง โอ้โห ลงหนึ่งดิวะ ไว้โอ้ย โอ้ย โอ้ย สอง ดูดิ มันแบบ มันยากเห็นไหม พี่สุ่มให้ดูครบกี่รอบแล้วเนี่ย ปลดล็อกอีกแล้วน้องๆ ครบสามรอบแล้ว แต่ว่ามันมีแล้วดิเนี่ย ฮีโร่มีหมดแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลืออีกรอบ อีก อีกหนึ่งครั้งเดินไป โชว์ โอ้โห หก หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สี่ เฮ้ย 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 มูลาด โอ้โห ไม่รู้มูลาด โอเคครับ จบคลิปประมาณนี้นะ มันหมดวันนี้นะ รีบๆทำกันแล้วกันน้องๆ เจอกัน <laughs> ลูกแก้ว